ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ບ່າວສຸກก็สิไต่ไปไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดຂົวเนาะ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งโอ้เสียวจังเลย ท่านผู้ชม เสียวจังเลย สิไปให้เบิ่งวิธีเพิ่นซักเนาะ ว่าเพิ่นซักจะได้ยามน้ำเลิก เราจะไต่ไปนะท่านผู้ชม ดูขาเราด้วย ดูขาเราด้วย มันเสียวๆนะโอ้โอ้
ไอ้ฟ้ามีเอาอะไร นี่แต่จะหาเอาไหม
โอ้มื่นจังเลย เราจะไปอีกแล้วนะอึบโอ้ถึงหมองง่ายแล้วตกจุ๋ม
หมอหมอกี่กล้องก็บ่ฮับเลยนะ
จึบ
กินน้ำนองน้ำนุ่งอะไรนั่น
หอดแล้ว
มันจะได้เนี่ยสิมันเอาไก่ไปได้ก็สิมัดเอาเฮ้ย
พี่น้อง ไปเบิ่งแล้วซัก
ใช้เดี๋ยวครับ
ให้เบิ่งวิธีซักนะพี่น้อง เมื่อยบ่
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
<laughs>
เมื่อยเออ
มันสิว่าเมื่อยติ
เดี๋ยวสิว่าบ่เมื่อยโอ้
ไปวัดภูบ่ได้เลย
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
เออมีแห้งเลยเจ้าเคยไปอยู่ซั่นบ่
เมื่อยเมื่อย
บ่หัวหน้าเจ้าเคยไปอยู่บ่วัดภู
หืม
เจ้าได้ไปอยู่บ่วัดภูบ่หรือไปเที่ยวบ่
บ่ ไปไปแต่แนมเห็นซื่อ
เฮ็ดสองสี่
อย่าว่าจะขึ้นไปจะจะสิว่าเมื่อยเลย
สอง
มีแห้ง
สองสี่หกเจ็ดคนเฮ็ดอยู่เทิงอยู่เทิงขนไม้มาให้เนาะ เอ้ยสิเบิ่งเลาซักเด้
ไปอีห่าตัวนั้นน้ำอีพี่ว่าตัวนั้น
ก็ได้วัดผู้หั่นนะ
มานอนใกล้จะเลือด
เอาเบิ่ง
นี่บ่ไม้สิซักลุงทอง
ไล่ไปหาหมอคัน
เห็นได้ไม้เพิ่นโตเพิ่นสิซักพี่น้องไม้ที่แบบว่าสิซักลงไปน้ำเสะฮะลงให้มันตึกๆจังซี่เพิ่นต่อกัน
คนอยู่ข้างตัวเอง
ไปเบิ่งอิหยังอานุสิทธิ์ว่าสิมา
วิธีต่อต่อจั่งใดน้อบ่ได้มาเบิ่งซ้ำพี่น้องบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวบัด
จักมิ้นตดมิ้นขี่ไผอะ
ชุดหน้าพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่งวิธีเพิ่นต่อต่อไม้เพิ่นต่อจั่งใด
มาเพิ่นหัวหน้าตาให้เขา
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจักหน่อยจักหน่อยฮ้อนแดดเด้อนี่อ้าว
นี่นะใส่ไว้
<laughs> อยากอาบน้ำบ่ฮะ
อาบน้ำยังจักรู้มาใจ
เออเจอมันสิทอนแน่แนวนั้น
นี่ โอ้เพิ่นต่อเพิ่นแบบผ่าไม้แล้วก็ซุบเข้าไปพี่น้องแล้วก็หัดหัดหัด
เออ
ซักไม่ซักไม่หาได้เด้
ซักไม้
เบิ่งเออตีตีนมันได้อยู่เออเอา
ฮะ
ซักอีกซักอีกซักอีก
มาสิจับซอย
เออเออได้ละฮะ
ซักอีก
ไม่บ่
เอาเด้อ
มันดึงขึ้นอยู่บ่คันบ่ขึ้น
เพิ่นสิซัก
ซักบ่
เอารถรถตีนมันได้ละเออ
เอามาขางหู
โอ้
ไม่ตัวไหน
เพิ่นซักพอให้มันอยู่ซื่อๆพี่น้อง
จะบอกอีหยังดิ
แบบว่าอันนี้หั้นนะให้มัน
มันที่ว่าโอ้ยมันหมุนอยู่เฮ้ย
ตั้งอยู่ฮะบ่ให้ขวามันโยด
ให้ให้
แล้วก็ใส่ไม้ทั้งดุมซ้อนเนาะเดี๋ยวบ่าวสุขสิให้เบิ่งเด้อ
มันงานเพิ่นนั่น ไปให้ขี้ดินตาเพิ่นนะ
บ่เอาไป
ว่าเพิ่นซักจั่งใด
ว้าย
หมุน
เอาไปจะได้อันหมุนไว้อยู่
บอกเพิ่นบ่ให้ลงมาก็ได้ให้ขี้ดิน
หมุนอย่าได้ขอแขนคืออ่ะผู้
ให้แขนเหือ
ให้เพิ่น
ตัวเองแขนเองเหือ
ส่วนขี้ดินแล้วก็นั่งอยู่หั่นแหละโอ้ประจำ
เดี๋ยวเบิ่งเนาะว่าสิ
คันฮ้อนก็ลงแถวนั้นแหละลงพุ่นแหละ
โอ้
โอ้ย
เพิ่นอันนี้
จะเอามาเอาแต่ผมไม่ได้เอามาละเฮ้ย
อยู่แถวฟังพุ่นแหละวะ
นี่นี่คือที่เพิ่นแล้วต่ออันตรายนี่บ่
แล้วเอากุกมันบ่
บอกเอาโค้กมันตัดลงไตบอกทุกก่อนเอาไปมันหนึ่ง
ว่าได้เรื่องคน
ยาวครับ
เอาของลงใต้มันบ่
เอาแล้วเขาเอาพวกแห้ง
เอาเถอะบ่
<laughs> เดี๋ยวบ่าวสุขสิเอาไปให้อีพ่อเนาะตัวนี้นี่บ่าวสุขก็บ่ได้มาซอยเฮ็ดเนาะเพราะว่าตัวแทนมาเฮ็ดแล้วอีพ่อเลามาเฮ็ดแล้วตึ๊บเอาทางปลายไปเลยบ่ฮอดอยู่บ่เดะบ่ถึงเว้ย
จ้าบ่
ถึงอยู่ปึ๊บ
จ้าอี
เอาฮอดแล้วนี่ฮอดกลางน่ะมันก็สิยากแหน่เนาะว่ามันเลิกน้ำเลิกยังบ่เลิกปานใดนี่เดี๋ยวฮอดแถวนี้ประมาณนั้นเนาะมันสิเลิกอืม อืม อืม ว่า
เอาเออ
ความกว้างของขัวก็สองเมตรพี่น้องเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิ
โอเค
เพิ่นสิเอาไม้ไขว้เด้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
มันเป็นนี้
คืออีพอเราเฮ็ดเห็นบ่ทางซ้ายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กันนั่นแหละว่า
ทางนั้นก็เฮ็ดทางนี้ก็เฮ็ด
นี่นะเริ่มมัดเริ่มลงไปแล้ว
จักสิอธิบายอธิบายจั่งใดเนาะบ่าวสุขก็บ่รู้ <laughs> จะเบิ่งไปนำ
ไปเอารักอยู่ไว้รักตัวไหนนี่ดิ
อืม
สองสามหลักอยู่
ตึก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 จึกอยู่
ไม่บ่ได้
อึบให้มันได้จับบ่อยู่เฮ้ยอันนี้พี่เนาะเออ
เออก็ตุยก็ตอกให้ที่
บ่ได้คันนี้
เอาตุยก่อนที่เอาตุยก่อน
บ่เปลืองเสือกปานใดขี้หินมันก็เปลืองเลยเนาะเพื่อจะไปมัดขี้หินโอ้ใส่กระสอบคือกันเนาะ
เอาวางนี่ก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสิซัก
บ่ลงนะ
ซักไขว้เนาะ
ไม่บ่ได้จอด
ซักไขว้เพื่อบ่ให้รากมันเอนให้มันอยู่ไปเลยค้ำซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะ
เอา
บ่ให้น้ำพัด
ลงยาก
และและมันเป็นชีวิต
ดูดีนะบ่ล่ะ
อะไรวะ
บ่ลงนะยันลงแน่เฮ้ย
เด้
มันสิลงมันสิลงเด็ดนะคือเจ้าซื่อ
<laughs> ตอกเข้ากันเนาะคลึงกันไปเบิดซุหม้องซุบ่อน
เพราะว่าเฮา
ให้มันบาลานซ์กันพี่น้อง มันส่ำกัน
เพิ่นถึงน่ะบ่ดินนี่
เอา
ดึงไป
ฮะเออ
ใส่ถึงถึงอยู่ใส่วะคนได้ไป
อืม เมื่อยเด้อนี่
ถึงเลยนะมันยาวมันปานะเฮ้ยตัวนี้
สองคนได้อยู่เทิงงาน
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดทางลุ่มเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
คนมัน
ไม่ได้
แต่ว่าสิไขว้นะ
เอาไปเอาไปเฮ็ดหลักพูนนะ
มันแม่ว่าเขาเป็น
มันตื่นบ่
เอาตัวเดียวตัวเดียวนะ
เอามาตอกให้แน่เด้อ
ขึ้นบ่ได้
นี่สิ
กูกระสอบใส่
สิสิอันนี้เนาะไขว้หลัก
ถึงได้เรือรับนี่
กระสอบใส่
หั้นนะพี่น้อง
ก็ลำบากเลยนะกู
อะ
มันสูงตัวน่ะเรือใหญ่เด้
สู้
ตอกให้แน่
นี่
มันถึงดินนะบ่
ถึงเลยนะ
ขึ้นยาก
เอารอบใหม่ใส่มัน
คันไม้มันเพียงพอนี่ก็
จะสัก
ประมาณห้ามื้อพุ่นนะแม่นบ่ล่ะ
เอาเหรอ เอา
กะว่าจักมื้อแล้วนี่
หาวะ
ห้ามื้อ ขัวนี่บ่ โอ้ ห้ามื้อแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้
ซักลักนี่นะ
มันมีหลายขั้นตอนเนาะ สักหลักแล้วก็อันนี้
อืมทำไม
ว่าปีนี้ง่ายกว่า เพราะว่าเพิ่น เพิ่นว่ามันง่ายกว่าปีก่อน เพราะว่าปีก่อนเพิ่นบ่มีความรู้นะปีนี้
หาวันซักรักนะหาวันว่าเดี๋ยวว่าจ้ะ
เคยเฮ็ดเบิ่งปีก่อนมาเฮ็ดปีนี้มันก็ง่ายพี่น้อง
โอ้ยแล้วแล้วคันมีแป้นมันแห้งง่ายเนาะแป้นมันแห้งง่าย
แบบว่าเรามีประสบการณ์หั้นนะพี่น้อง
เอามาดูนะตะปู
กว่าสักหลัก
ง่ายแล้วบอก
ตะปูบ่มี
ปูเบิด
ง่ายกว่าสักหลักหั่นแหละ
ยาวที่วะ
มีบ่ตะปูฮะ
โอ้ยมี
ว่าแต่
มีแต่ว่าเอาไปแน่เอาไปแน่เอาตะปูไปเพิ่นแน่ฮะ
โอ้ แข่งแดดพี่น้องเบิดมื้อเลยเฮ็ดนี่ เบิดมื้อเบิดวัน
เออก่อนไป
ว่าก็ค้อนก็ไปนำกันแน่แหล้วเนาะ
หมดแล้ว
พอเพื่อนได้เด้อ
บ่
เอาว่าไปเฮ็ดแล้วก็สิได้ตอก
เอามานะ
มึงมีแต่ว่านะมึง
ไม่ก่อนไปเขาก็เบิดมือแล้ว
ไปถ่ายพุ่น
โอ้ยาง
โอ้ยจะดึงเข้ามาก่อน
<laughs>
บ่ต้องย่านมันมากับความเมา
นี่เป็นควายทางนั้นเพิ่นก็ตอกลงเนาะพี่น้อง ใส่อันนั้นตอกลง ขอดนะโม
วัว
ให้มันครึ่ง อาศัยตัวนั้นเป็นตัวครึ่ง ช่วยกันหลาย หลาย หลายทางเนาะพี่น้อง
ให้เพิ่น
ครึ่งช่วยกัน
หลายเลยเหล่าเขา
ให้ดินอยู่หั่นปลูกไว้
หลายแบบหลายอย่าง
โยนลงหั่น
อยู่ต่างประเทศนี่บ่มีเหล่าเขา
มาเมืองลาวกินเบียร์ลาว
<laughs> โอ้ สามคันเลยเฮ้ย ทางนั้น
กินเมียเหล้า
ไปเมืองไทยหากินเบียร์ละไทยบ่มี
พอพอพอ
ฮะมัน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 บ่
มันคือบ่ซันเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่มันมันจึงเด้อ
ฮะมันมาเจิง
เออ
มันจะนอน
คนบ่ลุกปานใด
ฮะ
นี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เอาดินมาเนาะ เพื่อถ่วงน้ำหนักให้มันลงเนาะ
เดี๋ยวจ่ายตัวนี้ก็ยังสองตัว
ผูกใส่ หายดินใส่กระสอบ แล้วก็ผูกใส่หัวให้มันน้ำหนักลง แล้วก็ซักเนาะ เพื่อให้มัน
บ่ตัวนี้
ซักลง
ใส่น้ำมัน
มัน
เพราะว่าในไม้ไผ่มันมีอากาศเด้พี่น้องอยู่ใน
คันคันตัวเดียวก็สิได้
มันเป็นมันเป็นปล่อง
หมอนี่แหละ จ่ายบางอย่างตัวต่อ
มันเป็นรูข้างใน มันสิมี
ตัวเดียวก็ได้
มันสิบ่จม
พอยกหลายวันพวกใหม่มันเนาะเนอะ
มันสิพุ ต้องใช้อันนี้
อืมมันสิ
วิธีการซักก็ต้องใช้แนวถ่วงน้ำหนักลงเนาะ
ตัวเดียว
ดึงขึ้นอีกก็ได้
มาดูวิธีสิซักเนาะพี่น้อง
อยู่ไสมีกระสอบ
เอิ้งวิธีเพิ่นสิซักลงสิเฮ็ดจั่งใดเอ้า
แต่ถามพอวิ่งวิ่งเขาให้อยู่นะเขามาเลยเทิงหันถามเขาโลด
เดี๋ยว สิได้รู้กันในคลิปนี้ล่ะ วิธีเพิ่นซักไม้ไผ่ลง ลงหลุม จึก สิเฮ็ดจั่งใด ไผ่ยาวยาวเนาะ ตำกันแค่สองสามคน จะลงได้จั่งใด
มันยากนะกระสอบนี่แหละ
มัดแล้ว มัดถ่วงน้ำหนักแล้วทางน่ะ ตึง มัดดิน หนึ่งกระสอบ มัดไปแล้ว ตุ้ม ทิ่มลงแล้ว อ๋อ แบบนี้นี่เอง ดินลงมันก็ใช้ ใช้แรงน้ำหนักเนาะ เป็นตัวช่วย
มันสิถึงจะได้ ถึง
<laughs> น่ะ บ่ทันได้เข้า
มามันต้องเขามา
มาเบิ่งวิธีเพิ่นซักพี่น้อง
ถึงสำนักเอาส่วนเดียวเลยแล้ว
มาเด้อมาเบิ่งกันเด้อ เอ้า ลงในทางนะ <laughs>
อะไรกับวังที่โตเชื่อ
เฮ็ดแต่แนวนี้
นี่พี่น้อง
ถึงแต่แต่ว่าแน่
ฮอดดินแล้ว
เฮ็ดแต่แนวเด่นเนอะ
ปลายยาวขนาด
ไฟเอาเนี้ย
ฮะ
ดีดีดีมันถึง
ถอยบ่
ถอยอีก
ถอยมาพี่ ถอยมาพี่ ให้มันสื่อกันเนาะ
ถอยแต่ไม่แหละเรือบ่ถอยได้
เออ
เรือบ่ถอย
เฮ็ดแต่แนวเด่น
แต่เพื่อใจอยากขึ้นมาอยู่
ครึ่งเหือช่วยกันเนาะ
เพราะว่าบ่จะให้มันลงไปแห้งหลาย
ได้วางอยู่ได้วางอยู่ดิ
นี่มาเบิ่งวิธีเพิ่นซักบัดนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว เอายับยับเรือขึ้นไป
เอาเอายับเขาดิเอามาพี่
ยับเรือขึ้นไป
เอาเพื่อไปไส
ขึ้นเทิงพุ่น
ขึ้นเทิงบ่
เออเขาว่าจะได้เลย
เอา
เอาให้เจ้ายับเข้ามาวิธีตักมันจังสิ
ทาง เอามาทาง
เอาค้างเอาค้างเพื่อเอาค้าง
เออ มาทาง
ได้บ่
เออช้ารถนะซ้ำนั่นนะ
ซักเลย
เอา
สามคนเนาะซัก หนึ่ง สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท
เออยกยกทางนั้นเนี่ยอย่าสิยกสูง
หกบาท เจ็ดบาท
มันลง ลงไวกว่ากัน
แปดบาท
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้
สองอย่างว่านี่แหละ
เออเป็นนี่นะ
ถือว่า
มันมัน
ถือว่าถือว่าต่อไปแห้งสิหลายแล้วต่อไป
แปดบาทแล้วพี่น้อง
มันสุก
กะว่ามันแน่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังสิซักอีก เพิ่น เพิ่นเซาเมื่อย
หอเนี่ยเขาสปริงแดนบ้านนี้
ว่าไว้สองมือเด้อเพิ่นสองคนเพิ่นเปลี่ยน
ห้า
จึงแม่นเฮามันสุกถือเฮา
อีก แปดบาทเนาะ
เอา
เอา เหือมันไหล
เอา
เก้าบาท สิบบาท เหือไหลเหือไหล ดึงเหือก่อน อืม อืม อืม
พ่อบอก
ได้บ่บัดนี้
ยัง
ให้อีกเหรอ
ยังอีกยังอีก
ว่าเอาขอให้ดีแล้วเอาลงนะ
อย่าให้มันถึง เออ กับตัวเถิงขอเสียให้คักเลย ของมันใหม่ยังไงเนาะถ้าว่ามันลงได้ โอ้เรือบอกได้หลายมันเฮ้ยตัวนี้
เรือยาวเป็นยาวพี่น้อง ไม้มันยาวเนาะ
มันถือคนใหญ่
โอ้ซักซอยกันนะพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้เฮือหัวลงไงล่ะ
อ่ะ
ถึงสำเร็จ สุกอันสุกออกสุกถ่าย
สุกออกมาพี่บ่
บ่เอิ้นสุกไม่หันออก
บ่เจ้าเจ้าสุก
ให้ถ่ายมันเบงออกเนาะ
สุก อันนั้นเออดึงนึกขึ้นมา
โอ้
ไว้เออเอา
เอา
เออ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 ให้สิ
เออเอา เออ อือ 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 พ่อว่าบัดนี้
เอา โอ้ย
โปะใส่หัวเลยนี่
บ่ได้เลย มันสูง มันสูงมันอันนั้นลายเลย
ไปแล้ว
แห้งขึ้นมาใส่
นี่
ฮะ
ลมน้ำก็ไหลเฮ้ย เอา ตัวนี้คือ เพียกออกนอกเขาใน สลับกันเนาะ
อันนั้นป้ากระสิโงยแล้วนี่มันล้างตะเทิงลาย
มันยาวหลายเนาะ
เออ
เรือยาวหลาย
ด่วนวะ
โอ้ยมันก็สิงอยแล้วของแนวบ่มี
หักหักหักจอกตัวนั้นน้ำได้ เอาด้วยหันจอกตัวนั้นน้ำหันเล็กหันจอกใส่รักตัวนั้นน้ำหันเขาบอกจอกมันไปน้ำกันได้นี่
เออ
เล็กหัน
ได้ดอกเนี่ย
อยู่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 
ได้แล้ว
ได้แล้ว อีกลักหนึ่ง
เอาละกี่ก้อนหนึ่ง
ตัวนี้ซักไม้ควางมาตัวนี้ ไม้ขับไม้จ่าย เอาเบิ่งวิธีซักไม้จ่ายเพิ่นเนาะบัดนี้ ไปได้วะ สิบ่ได้ไม้เพื่อนนำเนาะ
ก็ยันบ่ถึงครับ
ถึงอยู่
ตึ๊บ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 บ่ถึง ช่วยเพื่อนเอาขึ้นมาก่อน
บ่ถึงซ้ำ
ขึ้นขึ้นบ่ซ้ำบ่ถึง บ่ถึง
เลิก
มีแต่ เอาตัวโตแล้วจ่ายคือเก่าโดดยังว่าเนี่ย
ต้องต่อๆเนาะ
ลองลองไปเบิ่งว่าหนึ่งซื่อๆก่อน แล้วแล้วลองซักไอ้ซื่อๆรักลงอ่ะ
ซื้อก็บ่ถึงนะถึงมันก็ถึงก็ผู้ดีมันอยู่ต่ำพุ่นมันบ่กลายเป็นถึง
เด้อเด้อคุณกลมใหม่ก็บ่ได้
พูดฮอดบนเปียกพูดเปียกเลยยังบ่ถึง
ไม้ตัวนี้เพิ่นสิอันนี้เอาเนาะพี่น้องเพิ่นจ่อหูเอาเห็นบ่
ปล่อยลงมาเนี่ย
ไม้ไม้ค้ำตัวนี้ไม้จ่ายเพิ่นจ่อหูเอา
ถึงยังว่า
บ่ถึงบ่ถึง
แต่กูนี่สองต่อจะเบิ่งตีเห็นแต่อันนี้ <laughs> ต่อที่สองจะเบิ่ง
ตาตีกูสิพามผู้
ตอนนี้ขึ้นมาเทิงเนาะพี่น้องนี่เด้เพิ่นก็สิซักจังซี้ซักไม้จ่ายจังซี้ไขว้กันเห็นบ่ข้างลุ่มแนมข้างลุ่มพู้นพี่น้องบ่สุกย้านตกนี่เด้ไม้ตัวนี้ เพื่อค้ำเสาสองอย่างให้มันอยู่เนาะเฮ็ดจั่งซี้
ข่อยสิเอาลงใจข่อยสิเอาลงใจ
นี่เฮ็ดจั่งซี้ไปจนสุดพู้นแหละพี่น้องที่แรกก็ซักหลักสองข้างนี้ก่อนแล้วก็ต่อคานจั่งซี้แล้วก็ต่อคานจั่งซี้ไม้มาจั่งซี้แล้วก็ซักหลักทางลุ่มปึ๊บแล้วก็แล้วเนาะแล้วก็กาดไม้จั่งซี้เฮ็ดไปจนพู้นเฮ็ดแบบตอกหลักอิหยังจ่ายแบบคานมันไปจนสุดแล้วปึ๊บแล้วก็ปูจั่งซี้พี่น้องปูทางจั่งซี้ไปพู้นจั่งซี้ <laughs> อธิบายเข้าใจบ่เลยจนสุดแล้วก็เอากระแตะมาวางเนาะแล้วก็สำเร็จพี่น้องเอ้ยขัวเบิดเท่านั้นแล้วก็มีหม้องกันตกนำเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเดี๋ยวถ้าเบิ่งทีละน้อยพี่น้องเอ้ยอัปเดตไปทีละน้อยทีละอย่างทีละให้เข้าใจเนาะว่าที่เพิ่นเฮ็ดมันหลายอย่างเนาะสลับซับซ้อนยากเพิ่นสิซักอีกแล้วเห็นบ่ส่วนซ้ำสิได้หลักหนึ่งเห็นบ่บ่ได้ง่ายนี่หลักที่สองนี่แต่ว่าสุกยืนเบิ่งเป็นเท่าใดนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยตามสิได้หลักหนึ่งตากแดดอีกเดี๋ยวว่าสุกสิขึ้นดอก <laughs> เดี๋ยวสิไปหาอ่านเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนั้นก่อนต่อไม้พี่น้องต่อไม้อ่าฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> เสียวจังเลยท่านผู้ชมค่อยกลัวตกนะ